ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระนาคปรกครึ่งซีก วัดบรมนิวาสมาให้ชมกันองค์หนึ่งครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราหาข้อมูลเนี่ยครับ เท่าที่ค้นเท่าที่ทราบอะครับ แบบนี้สร้างพร้อมกับที่เราเรียกกันว่าปรกแสงอรุณนะครับ สร้างราวปี สองสี่เก้าห้า คือถ้าพูดถึงวันนี้เนี่ยก็อยู่ราวๆสัก เจ็ดสิบ ปีแล้วครับ สำหรับวัดบรมนิวาสเนี่ยครับ ต้องถือว่าเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่ง คือสร้างในสมัยปลายรัชกาลที่สามอะครับ คือมีการพูดไว้ในพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่ของเจ้าพระยาทิพากรนะครับ เรียกวัดนี้ว่าวัดพระอินทรเดชะอาจ คือเข้าใจว่าน่าจะสร้างโดยอินทรเดชะชื่ออาจ อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ จริงๆวัดนี้ครับ เป็นวัดในพระอุปถัมภ์ของพระวชิรญาณภิกขุ หรือถ้าพูดกันก็คือเป็นวัดที่อยู่ในความอุปถัมภ์ของรัชกาลที่สี่ สมัยที่ท่านทรงผนวดนะครับ แล้วก็สร้างบูรณะเสร็จขึ้นมาเนี่ยครับ ตั้งแต่สมัยนั้นมาเลย คือเป็นวัดที่มีความพิเศษ มีความแตกต่าง มีปริศนาซ่อนอยู่มากมายครับ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม จิตรกรรมฝาผนังก็มีความแตกต่าง คือถ้าใครมีโอกาสก็แวะไป เยี่ยมชมได้นะครับ สำหรับ พระนาคปรกครึ่งซีกองค์นี้ครับ สร้างวัดบรมนิวาสหรือที่เรียกว่าวัดนอก คือเป็นวัดที่คู่กับวัดบวรนิเวศนะครับ วัดบวรนิเวศนี่คือวัดใน คืออันนี้ใช้กำแพงเมืองเป็นตัวแยกอะครับ คือเป็นวัดที่ถือว่ามีความพิเศษนะครับ เรื่องของ ความสำคัญตั้งแต่สมัยรสี่เป็นต้นมาแล้วครับ สำหรับการสร้างพระนาคปรกองค์นี้ครับ หลายๆคนเนี่ยจะ รู้จักกับปรกแสงอรุณที่จะมีฐานสูง มีพิมพ์ฐานเตี้ย แต่ว่าสำหรับ ปรกครึ่งซีกองค์นี้ครับ จะมีสัญลักษณ์อกเลาที่ฐานด้านล่าง เห็นไหมครับ ผมเอียงให้ดู จริงๆสำหรับพุทธศิลป์สำหรับวิธีการสร้างเนี่ยครับ ในมุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่าก็ใช้พิมพ์เดียวกับ ปรกแสงอรุณพิมพ์ฐานเตี้ยเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าก็มีการเพิ่มเติมสัญลักษณ์อกเลาที่ฐานด้านล่าง โดยการทำการสร้างเนี่ยครับ เราจะเห็นมิติของ การเพิ่มเข้ามาเนี่ยครับ แตกต่างออกมาชัดเจน คือถ้าพูดถึงพระหล่อทั่วไปเนี่ยครับ เราจะไม่ค่อยเห็นมิติของพระในลักษณะแบบนี้เลยครับ คือถ้าเป็นทั่วไปเนี่ย เวลาที่เราคว่ำหน้าพระเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในระนาบเดียวกัน แต่ถ้าดูจากการสร้างเนี่ยครับ เราจะเห็นมิติของ สัญลักษณ์อกเลาที่ฐานด้านล่างเนี่ยครับ เหมือนกับว่าเอาสัญลักษณ์เนี้ยครับ มาแปะอยู่ที่ปรกแสงอรุณ แล้วก็ทำพิมพ์ขึ้นมา เห็นไหมครับ ตรงนี้นี่จะนูนออกมาชัดเจนเลย ซึ่งเราจะไม่ค่อยพบพระในลักษณะแบบนี้มากมายนะครับ ผมเองเนี่ยก็ มองว่าเป็นพระที่ ไม่ได้เห็นบ่อย ไม่ได้เห็นเยอะ ไม่ได้เห็นทั่วไป คือถ้าท่านใดมีข้อมูลยังไงเนี่ยครับ ส่งต่อพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลย สำหรับเรื่องของการสร้างเนี่ยครับ เราจะเห็นเลยว่ามีการขัดแต่งอยู่ที่ด้านหลังที่ด้านข้างอยู่พอสมควร สำหรับรอยที่ด้านหลังเนี่ยครับ ที่บางคนมองว่าเป็นรอยโค้งๆ เป็นรอยขัดวงเดือน ที่พยายามจะไปเชื่อมโยงว่าแบบนี้ใช้หินเจียใช้ ลูกหมูขัดนะครับ แต่ผมคิดต่างครับ ผมมองว่าร่องรอยของการขัดที่ด้านหลังเนี่ยครับ ลักษณะจะเป็นวงกว้าง แล้วก็จะมีร่องลึกร่องตื้น ซึ่งมันแตกต่างกับการใช้หินเจียขัดแต่งพระครับ ยุค สองสี่เก้าห้า เนี่ยครับ ยุคนั้นเรื่องการขัดที่เป็นรอยวงเดือนแบบนี้ผมมองว่าน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรหลายอย่างที่สามารถขัดสามารถเจียโลหะได้ ซึ่งเราใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างในการดูในการพิจารณาครับ นั้นสำหรับพระปรกวัดบรมนิวาสเนี่ยครับ เราไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็ไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะครับว่าแบบนี้น่าจะมีโอกาสเป็นพระหล่อโบราณที่อายุ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยครับ มันจะมีความสมเหตุสมผลมากน้อยแค่ไหน เบื้องต้นผมให้ดูมุมมองแบบนี้ก่อนครับ ที่หลายๆคนเนี่ยจะชินตา การดูผ่านกล้องขยายเนี่ยครับ ผมมองว่าเบื้องต้นเนี่ยเรื่องความสวยงามเนี่ยมีให้เราเห็นอยู่แล้วสำหรับการที่หลายๆคนพยายามจะขยายแล้วก็อธิบายด้วยกล้องขยาย สิบเอ็กซ์ เนี่ยครับ แต่วันนี้เรามีกล้องที่ละเอียดกว่า เราเห็นความชัดเจนได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแบบนี้เมื่อขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นธรรมชาติที่ผิวพระเป็นแบบไหน มีเรื่องของสนิม มีเรื่องของออกไซด์ให้เราได้ดูได้ชมกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับพระนาคปรกครึ่งซีก หรือที่บางคนเรียกว่าปรกพระบรมนิวาสเนี่ยครับ คือพระ สองสี่เก้าห้า มาวันนี้ เจ็ดสิบ ปีครับ ท่านคิดว่าโลหะ เจ็ดสิบ ปี ท่านควรจะเห็นผิวพระเป็นยังไง คือผมเองได้พระชุดนี้มาเก็บพระชุดนี้มาเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ใช้งานเลย เป็นพระที่เลี่ยมเก่ามาพอสมควร เพียงแต่เราได้เห็นผิวพระ เราเห็นธรรมชาติของเขาที่สวยงามครับ เป็นพระที่แห้งมากๆ ผมได้พระมาเนี่ยก็ทำความสะอาดผิว เอาคราบที่ผิวเนี่ยครับปัดเอาออกไปเพื่อส่องขยายมาจะได้เห็นความชัดเจนแบบนี้ แต่เบื้องต้นผมมองว่าผิวพระสวยงาม ผิวพระได้อายุ คือผมไม่ได้จะพยายามจะเชียร์พระของผมว่าเป็นพระเก่าพระแท้ซะอย่างเดียว เพียงแต่ผมทำคลิปมาเยอะๆ ผมตรวจสอบพระมาเยอะๆเนี่ยครับ เห็นแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ คือท่านเองมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็พูดคุยแชร์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีข้อมูลอยากเพิ่มเติมเข้าไปในกลุ่ม Facebook อะครับ กลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญเนี่ยไปพูดคุยไปเพิ่มเติมข้อมูลในนั้นได้อีกทางหนึ่ง คือวันนี้ครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นพระในลักษณะแบบนี้ อาจจะเห็นแค่เพียง ปรกแสงอรุณที่มีฐานสูงฐานเตี้ยที่ผมลงรูปให้ดูครับ อาจจะเห็นแบบนั้น เพียงแต่พอมาเห็นที่ฐานมีสัญลักษณ์อกเลาตรงนี้ บางคนก็ แอบสงสัยว่า เอ๊ะเป็นพระที่ไหน คือผมเองเคยเห็นของ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ พิมพ์พระพุทธชินราชเนี่ยจะมีความคล้าย แต่ของหลวงปู่เผือกเนี่ยจะเป็นเป็นพิมพ์พระพุทธชินราช แล้วมีสัญลักษณ์อกเลาที่ฐาน แต่องค์นี้เป็นพระนาคปกปางสมาธิอะครับ เป็นพิมพ์พระนาคปกปางสมาธิอะครับ แล้วมีสัญลักษณ์อกเลา เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกัน เพียงแต่ธรรมชาติที่ผิวอะครับ ความเหี่ยวย่น สนิมที่ขึ้นแบบนี้ ท่านคิดยังไง คือถ้าเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าลองย้อนไปดูกับคลิปที่ผมนำเสนอหลายๆคลิปเนี่ยครับ เราจะได้เห็นความเหี่ยวย่นของ พระหล่ออื่นๆในลักษณะคล้ายๆนี้ ทั้งองค์ที่มีความพิเศษในเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะชัดเจน ฟันธงด้วยเปอร์เซ็นต์โลหะชัดเจน แล้วก็พระที่เปอร์เซ็นต์โลหะอาจจะดู ไม่พิเศษมากนัก แต่ก็จะได้เห็นผิวเห็นลักษณะแบบนี้ อย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยตรวจสอบพระมาเป็นพันองค์แล้วเนี่ยครับ พระที่ดูไม่น่าสนใจเนี่ยผมไม่ได้เอามาทำคลิป ส่วนใหญ่ผมจะหยิบแต่พระที่น่าสนใจ ท่านเองถ้ามีพระหล่อแบบนี้ครับ ถ้าท่านได้เข้ากล้องกำลังขยายสูงเนี่ย ท่านก็เอามาเปรียบเทียบ เอามาดูกับ พระที่ผมทำคลิปนี้ให้ดูก็ได้ครับว่า เอ๊ะมันอยู่ในเกณฑ์ไหน ถ้าของท่านเห็นชัดเจน เห็นธรรมชาติ ได้ดีกว่า ชัดเจนกว่า อันนั้นยินดีกับท่านด้วยเลยครับ เพียงแต่ว่าถ้ามาดูมาเปรียบเทียบแล้วเห็นความเรียบตึงเนี่ย แบบนั้นเนี่ยท่านต้องหาข้อมูลลงรายละเอียดให้มากกว่าผมอะครับ นี่ฮะดูรอยด้านข้างดูรอยตะไบของเขาซึ่งอย่างที่ผมพูดว่าการตะไบเนี่ยครับมันทำให้เกิดความร้อนตรงนี้ แล้วความร้อนตรงนี้เมื่อผ่านกาลเวลาเนี่ยครับเราจะเห็นลักษณะเหี่ยวๆเห็นไหมครับจะเห็นลักษณะเป็นเหมือนกับเส้นใยอยู่ที่ผิวอีกทีหนึ่งสวยงามชัดเจนดีครับ ผมให้ดูตรง ที่ร่องของ ด้านบนนะครับที่ทำเหมือนกับว่าเป็น นาคปรกเนี่ยครับ สวยงามความเหี่ยวย่นตรงนี้เนี่ยโอ้โหอยากบอกว่า เราได้เห็นกับพระหล่อโบราณเนี่ย มากน้อยแค่ไหน คือบางคนพยายามจะหักล้างกับสิ่งที่ผมพูดซึ่ง ถ้ามันมีมุมมองมันมีความสมเหตุสมผลเนี่ยครับ เราพูดคุยเราหักล้างกันได้ครับเพื่อให้การดูการพิจารณาเนี่ยมันมีความสมเหตุสมผลหรือว่ามันมีข้อมูลที่จะส่งต่อให้กับท่านอื่นๆได้มีมุมมองเพิ่มเติมขึ้น คือผมเองผมก็แปลกใจว่ามีบางท่านเนี่ยครับมาสอนผมดูขั้นตอนการหล่อพระมาสอนผมดู ผิวพระหล่อโบราณอะไรแบบนั้นซึ่งผมเป็นคนที่ลงมือทำมาจริงๆแชร์ในประสบการณ์ที่ผมมี แต่พอผมย้อนไปว่าท่านเคยหล่อพระไหม ท่านเคยหล่อหุ่นเทียนท่านเคยทำด้วยตัวเองไหมท่านเคยเห็นเขาหล่อพระจริงๆไหม หลายคนไม่เคย เพราะฉะนั้น ถ้าแบบนี้ครับ คุยได้แต่ว่าจะให้ผมเชื่อเนี่ยผมผมเชื่อลำบาก แต่ถ้าเราคุยกันเราหักล้างกันได้ว่าเอ๊ะขั้นตอนนั้นเอ๊ะคุณลืมตรงนั้นหรือเปล่าคุณเพิ่มเติมตรงนั้นด้วยคุณทำมาด้วยกันเนี่ยครับ คุณทำมาจริงเนี่ยครับการพูดคุยมันจะดูมีน้ำหนักเราจะแชร์ประสบการณ์ได้มากกว่า เพียงแต่ว่าถ้าไม่เคยหล่อเนี่ยครับ แล้วจะให้ผมเชื่อเนี่ยมันก็ยังไงอยู่ นอกเรื่องไปนิดนึง เนี่ยครับเราดูธรรมชาติที่ผิวแบบนี้ ผมมองว่าแบบนี้เป็นพระที่มีอายุ เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าท่านลองเอามาดูลองมาเปรียบเทียบกันนะครับแล้วพระแบบนี้ถามว่าถ้าเป็น พระเพื่อการพาณิชย์เนี่ยมันควรจะเกลื่อนตลาดไหมครับ ผมเองมองว่าพระที่เราไม่ได้พบเห็นกันมากมายนัก แล้วมีองค์ประกอบความเก่า แล้วมีความสมเหตุสมผลเนี่ยแบบนี้มันก็น่าคิดแล้วครับ ในขณะที่ถ้าเรามองว่ามันสมเหตุสมผลเราก็นำหลักการนั้นนะครับมาดูมาเปรียบเทียบกับพระหล่อโบราณอื่นๆพระหล่อสกุลอื่นๆ ผมมองว่านั่นคือหลักการที่เราควรจะ นำมาปรับใช้ครับ นี่ฮะดูความสวยงามที่ผิวพระผมมองว่าสวยงาม เนี่ยครับผมให้ดูที่ด้านหลังที่ผมบอกว่ารอยการขัดแต่งผิวเขาเนี่ย ถ้าเราขยายดูเนี่ยเราจะเห็นเป็นเส้นใยขวางไปขวางมาอีกทีหนึ่งของรอยเสี้ยนเห็นไหมครับ ผมมองว่าแบบนี้สวยงาม แบบนี้คือธรรมชาติของเขา เดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบ เนี่ยครับดูขอบดูรอยตะไบ คือหลายคนเนี่ยโอ้โหชี้ตำหนิชี้การพิจารณารอยตะไบเนี่ยเอาเป็นเอาตายเลยครับ ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ใช้ในการพิจารณาได้ เพียงแต่ภาพหลักคือความเก่า ถ้าทุกอย่างดีหมด แต่มันความเก่ามันหย่อนเนี่ยครับ ตรงนั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่ น่าคิดมากๆ แต่ถ้าพระเก่า แต่องค์ประกอบตำหนิพิมพ์ไม่ครบเนี่ย ถ้าเรามีวิธีการหล่อพระเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย มันจะทำให้วิธีการคิดของเรามันสมเหตุสมผลกว่า ถูกไหมครับ ถ้าหล่อออกมาดี เขาก็ไม่ต้องเก็บตะไบมากมายอะไร หรือไม่ต้องเก็บเลยก็ได้ในกรณีที่หล่อได้ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ใช่ว่าพอไม่มีรอยตะไบแล้วคุณจะมาบอกว่า เอ๊ะมันไม่ใช่พระ ทันยุค มันเป็นพระถอดพิมพ์บ้างอะไรบ้าง ซึ่งบางทีก็ไม่เข้าใจในหลักวิธีคิด เนี่ยครับ เราเห็นรอยตะไบที่ความลึก ของเขาจะไม่สม่ำเสมอ และเราจะเห็น เส้นใยขวางไปขวางมาเห็นไหมครับ เห็นความเหี่ยวของเขา สวยงามดีครับแบบนี้ นี่ครับผมให้ดู ที่ก้นนะครับ รอยตัดก้านชนวน เห็นการม้วน เห็นการขอดเข้าไปเห็นไหมครับ เห็นรอยตะไบ สวยงามดีครับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปพิจารณาผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ สำหรับ พระปกครึ่งซีกวัดบรมนิวาสเนี่ยครับ องค์นี้เป็นพระหล่อเนื้อ ระฆังเก่าที่ผมมองว่าแบบนี้ครับ ไม่ได้เป็นเนื้อโลหะที่เราจะเห็นความชัดเจนมากมายอะไร เพียงแต่ก็มีจุดให้เราสังเกตนะครับ คือมีทองแดง ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าสาม มีสังกะสี สามสิบเจ็ดจุดเก้าสาม ดีบุก หนึ่งจุดแปดเก้าห้า ตะกั่ว หนึ่งจุดแปดสี่ นิกเกิล ศูนย์จุดสองหกสาม เหล็ก ศูนย์จุดสามเจ็ดเก้า ทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับ ที่มีเรื่องของทองคำ โรเดียม พลวง บุนแฟลม โมลิบดีนัม เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่า ผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟันธงชัดเจนชนิดที่ว่าทองแดงระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ดีบุกเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ตะกั่วที่น่าสนใจ แล้วการที่เราได้เห็นผิวแห้งๆ แล้วมีคราบขี้เบ้าแบบนี้สวยงามชัดเจนครับอยู่ที่ท่านแล้วว่าท่านมองท่านพิจารณาพระหล่อแบบนี้ยังไง ท่านใช้หลักเกณฑ์ท่านใช้หลักการอย่างไรในการที่จะดูพระหล่อโบราณ คือบางคนถ้านำพระหลวงพ่อเงินก็จะมีจุดตายจุดพิจารณาแบบหนึ่ง นำพระหลวงปู่ทวดนำพระหลวงพ่อไปลนำพระหลวงพ่อทาแต่ละอย่างแต่ละสายตรงเนี่ยครับเขาก็จะมีจุดพิจารณาครับ เพียงแต่ว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า จุดที่มันควรจะเหมือนกันในพระหล่อพระเก่าเนี่ยครับ คือ พัฒนาการหรือการเปลี่ยนแปลงหรือความเก่าองค์ประกอบความเก่าของ พระที่ได้อายุมันต้องมีคล้ายกันนะครับในพระที่ไม่ได้ใช้ในพระที่เก่าเก็บ เพราะฉะนั้นผมเองก็ฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับว่าเอ๊ะพระแบบนี้ จะเป็นพระเก่าทันยุคหรือว่าจะเป็นพระของเล่นที่บางคนพูดว่าแบบนี้ทำมาแจกพระป่าบ้างอะไรบ้างอะครับ ผมมองว่าเราเห็นผิวเราเห็นธรรมชาติเขาแบบนี้ มันน่าจะ ใช้ในการพิจารณาใช้ประกอบการตัดสินใจได้แล้วครับว่าแบบนี้ท่านควรจะเก็บท่านควรจะบูชาหรือไม่ วันนี้ฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระนาคปรกได้โปรดคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs>